พยากรณ์อากาศล่วงหน้า สี่ถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยจ้า ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม หกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องกับมีลมแรง โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงเก้า ธันวาคม หกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสจ้ะ ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศมาเลเซีย และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลง โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตลอดช่วงจ้ะ ข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆที่อาศัยอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย ตลอดช่วงเลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่อาศัยอยู่พื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ ควรระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่สะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ อากาศหนาวจะอยู่กับเราไปจนถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นอากาศจะอุ่นขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวบางพื้นที่ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับคลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย